ก็เอออะไรนะ
ตื่นเต้นเหรอ
ครับไม่ถึงพัน
สองพันห้า
เดี๋ยวจะสี่สิบแล้วอะ
ยืนว่า ยี่สิบ ต้น สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์กันนะว่าคนที่หน้าปกติแล้วเขาหมดเงินกับ Skincare ไปเท่าไหร่ และคิดว่าคุ้มไหม ถ้าใครที่เจอเราวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีแจกครีม EXOLOGY ไปให้ใช้ฟรีๆด้วยนะ เจอกันนะครับ
That you gotta.
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อลูกตาลค่ะ
ชื่อขิงครับ
หมูครับ ก็เอออะไรนะ
ตื่นเต้นเหรอ
ปกติแล้วคุณลูกตาลเนี่ยหมดเงินไปกับ Skincare เท่าไหร่ครับ
โอ้แล้วแต่อะแล้วแต่ช่วงอะถ้าเกิดว่าบางช่วงแบบหน้าแย่ก็หมดเยอะ
เออ
บางช่วงหน้าดีก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
ของผมประมาณสองพันห้าครับ
โอ้ คุณหมูล่ะครับ ไม่ถึงพัน อุ้ยงั้นไม่น่าจะหมดเยอะหรอกเพราะว่าหน้าดีอยู่แล้วใช่ไหม
<laughs> เอ้ย บ้าแกก็พูดอะไรก็ไม่รู้เขิน
แล้วปกตินะเคยได้ยินครีมของ EXOLOGY บ้างไหมครับ
ยังเลยครับผม
ยังครับ
EXOLOGY เหมือนเคยเคยผ่านๆนะ ยังไม่เคยลอง แต่ก็คิดอยากจะลองอยู่
อ่า ตัวนี้เนี่ยเป็นครีมเอ่อต้านแก่นะครับ ลดริ้วรอย เพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ anti pollution ด้วยนะครับ เอาไปลองใช้ดูนะครับ ครับ
จริงเหรอหมดนี่เลยเหรอ
นี่
ขอบคุณค่ะ
ได้แบกเพื่อด้วยป้องกันมลภาวะด้วยเอาให้คุณลูกตาลเนี่ยไปลองใช้ดูนะ
ดีเลย ได้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะสี่สิบแล้วอะ
เอ้ยนึกว่ายี่สิบยืนว่ายี่สิบต้น
ใกล้แล้ว จริงๆสามสิบห้าแล้ว ช่วงนี้กำลังมองหาพวก anti aging อยู่ เดี๋ยวจะไปลองใช้ดู
โอเค ดีเลย แจกความหน่อยครับ
ลูกตาล underscore ไบลีค่ะ ทุกช่องทางเลย
เย้
<laughs>